DAIWA zillion ตัวนี้ปี 2021 ครับ ส่งมาล้างเช็คระบบครับผม ตัวนี้ต้องล้างด้วยมือนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของรอกเนี่ยติดฟิล์มมานะครับผม ไม่สามารถที่จะล้างด้วยเครื่องได้นะครับผม แต่ว่าระบบภายในเนี่ยยังสามารถล้างด้วยเครื่องอุลตราโซนิกได้ตามปกตินะครับผม แต่ว่าตัวเฟรมเนี่ยจะต้องล้างด้วยมือนะครับผม เช็คสภาพภายนอกตัวรอกเนี่ยถือว่ายังดีสวยเจ้าของรอกรักษารอกได้ดีมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ล้างเติมจาระบีตามปกติเลยนะครับ ไม่ได้มีชิ้นส่วนหรืออะไหล่ตัวไหนชำรุดครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มถอดอะไหล่แต่ละชิ้นออกมานะครับ แล้วก็เช็คไปในตัวด้วยนะครับผม เริ่มต้นจากการถอดตัวแขนครับผม ถอด Star Drag ครับ จากนั้นก็ถอดสปริงออกครับผม ถอดน็อตกดเบรกครับผม ตัวนี้ใช้ Star Drag ในการหมุนออกนะครับ จากนั้นก็ถอดคลิกเสียงครับผม กับตัวแหวนรองกดเบรกครับ เสร็จแล้วถอดแหวนรองลูกปืนครับผม ตัวนี้จะเป็นแหวนเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วถอดตัวปรับคอนครับผม ถอดแกนทดครับผม ตัวไหนที่เป็น spool แกนสั้นนะครับ จะต้องมีแกนทดแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ถอดฝาแล้วก็ถอดแกน spool ออกมาเลยครับ ถอดลูกปืนฝั่งปรับหน่วงแม่เหล็กครับผม ก็จะมีแผ่นเล็กๆนะครับ เป็นแผ่นรองลูกปืน อันนี้อย่าทำหายนะครับผม ถอดฝารอกฝั่งแขนครับผม จากนั้นก็ถอดลูกปืนประคองเสาครับผม เสร็จแล้วก็ถอดลูกปืนกันกลับรวมไปถึงลูกปืนประคองแกน spool ออกมาได้เลยครับ ตัวลูกปืนประคองแกน spool เนี่ยฝั่งนี้จะมีบูทนะครับเล็กๆอยู่นะครับผม โอเคครับ ต่อไปเราไปถอดลูกปืนในส่วนของลูกปืนประคองแกน spool นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีแผ่นรองนะครับ แล้วก็เป็นตัวลูกปืนถอดออกมาครับ ระหว่างถอดเนี่ยระหว่างสปริงนะครับ มันจะมีสปริงกดอยู่เล็กมากๆนะครับผม ตัวนี้ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดเลยนะครับ ไม่งั้นหายนะฮะ ต่อไปไปถอดชุดเฟืองครับผม เฟืองขับนะครับ ตัวนี้จะมีคลิกเสียงอยู่ในตัวนะครับ อยู่ตรงแผ่นกดผ้าเบรกนะครับนี่ จะเป็นสลักเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีสปริงเล็กๆอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ต้องระมัดระวังนะครับ สังเกตดีๆนะฮะ อย่าให้หายนะครับผม จากนั้นก็ถอดชุดผ้าเบรกออกมาได้เลยครับผม ถอดเฟืองเตะนะครับ ต่อไปถอดชุดเฟืองพิเนียนครับผม แล้วก็ถอดเสาออกมาครับ ถอดลูกปืน ถอด grip plate ออกมาให้เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วถอดเฟืองใต้เสาออกมาเลยนะครับผม เพื่อที่จะนำไปทำความสะอาดครับ จากนั้นถอดกระจังหน้าครับผม เราจะมาถอดในส่วนของตัวเกียร์สายเขาควายแล้วก็ตัวหนอนครับผม เริ่มต้นจากการถอดยางโอริงออกมาเลยครับ ถอดสลักครับผม แล้วก็ถอดเขาควายครับผม เสร็จแล้วก็จะไปถอดในชุดของห้องเครื่องต่อครับผม ถอดเสาประคองเฟืองพิเนียนขึ้นมาก่อนนะครับผม ถอดแผ่นกด free spool ครับผม ถอดตีนเตะครับผม แล้วก็มาถอดปลอกตัวหนอนครับผม ถอดแป้นกดครับผม เสร็จแล้วก็มาถอดแผ่นรองแป้นกดครับ ตัวนี้มีสองข้างนะครับผม ถอดแผ่นรองชุดตัวกด free spool ครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนนะครับ ก็จะมีบูชเช่นเดียวกันนะครับผม หลายคนก็คงสงสัยว่าใส่บูทมาเพื่ออะไรนะครับ จริงๆแล้วมันมี เหตุผลมีคำตอบอยู่นะครับผมเดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาอธิบายให้ฟังว่าใส่มาเพื่ออะไรนะครับผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวนำไปล้างทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ต้องล้างด้วยมือนะครับ ชุดเฟรมนะครับ ทั้งฝาข้างแล้วก็ตัวเฟรมกลางนะครับผม โอเคครับหลังล้างทำความสะอาดครับผมใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปรองพื้นด้วยจาระบีทาระบบนะครับ ใช้เป็น SLP 104 นะครับผม ทารองพื้นลงไปที่เป็นจุดเคลื่อนไหวจุดเสียดสีจุดสัมผัสนะครับผมเพื่อลดอาการเสียดสีนะครับผมและเพิ่มความนุ่มลื่นให้กับระบบขยับนะครับ เสร็จแล้วเริ่มประกอบแผ่นรองแป้นกดครับผมตัวนี้มี2ข้างนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม โอเคครับ จากนั้นก็ใส่แผ่นรองตัวกด free spool ครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นรองตีนเตะครับผม ตัวนี้ก็ใส่ลงไปเลยเช่นเดียวกันครับ จากนั้นก็ทาจระบีย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ในส่วนของหน้าสัมผัสนะครับ เสร็จแล้วประกอบในส่วนของตัวเกียร์สายครับผม ก็ทาจระบีใส่ปลอกตัวหนอนก่อนนะครับ จากนั้นก็ประกอบเข้าไปกับตัวเกียร์สายได้เลยครับผม แล้วก็ใส่สลักลงไปครับ เสร็จแล้วก็ประกอบตัวหนอนเข้าไปครับผม ตัวนี้ใช้เป็นน้ำมันนะครับ ในส่วนของบูทตัวหนอนนะครับ เพื่อความลื่นครับผม ในส่วนของอีกฝั่งก็ทำเช่นเดียวกันครับ จากนั้นก็ใส่บูทลงไปครับผม เสร็จแล้วก็ทาจระบีสำหรับตัวหนอนลงไปครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับผม จากนั้นก็ใส่เขาควายลงไปครับผม ตามด้วยแผ่นรองนะครับ สำหรับเขาควายตัวตื้นแบบนี้นะครับ รอกรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีแผ่นรองอยู่นะครับผม แล้วก็ใส่สลัก ยึดเขาควายลงไปครับผม ตามด้วยยางโอลิงนะครับ สำหรับยางโอลิงตัวนี้นะฮะไม่ได้มีไว้กันน้ำนะครับ แต่เอาไว้สำหรับล็อกสลักนะครับ เพื่อที่จะล็อกเขาควายอีกชั้นหนึ่งนั่นเองครับผม เสร็จแล้วก็ใส่กระจังหน้าลงไปครับ ยึดน็อตให้เรียบร้อยครับผม ต่อไปไปประกอบในชุดของตัวกด free spool ครับผม แล้วก็ใส่แป้นกดลงไปครับ จากนั้นก็ใส่ตัวกด free spool ลงไปเลยครับผม เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปประกอบในส่วนของเฟืองขับตัวหนอนครับผม ทาจระบีลงพื้นนะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกให้เรียบร้อยนะครับ บางคนก็เรียกกิ๊บเกือกม้านะฮะ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ จากนั้นก็ใส่ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนครับผม แล้วก็อัดสเปรย์น้ำมันให้เรียบร้อยครับผม ตัวนี้เลือกใช้เป็นสเปรย์น้ำมันนะครับ เพื่อความนุ่มลื่นนะครับผม ส่วนลูกปืนตัวนี้จะมีบูทอยู่นะครับ อันนี้ต้องใส่ให้ครบนะครับ ไม่งั้นมันจะหลวมนะครับผมสำหรับรอกรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ตีนเตะเข้าไปครับ ประกอบเข้าไปกับตัวกด free spool ครับผม จากนั้นก็ใส่แผ่นกดเอาไว้ครับผม ตัวนี้เป็นเสาประคองเฟืองพีเนียนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับผม จากนั้นก็ใส่เสาหลักลงไปครับ ทาจระบีทาเฟืองให้เรียบร้อยครับผม โอเคครับใส่เฟืองเตะลงไปครับผม ตัวนี้ก็ประกอบจากข้างนอกเรียบร้อยทาจระบีทาผ้าเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ประกอบเข้าไปครับผมตัวนี้ก็ประกอบชุดเฟืองขับลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับผมเสร็จแล้วก็ประกอบเฟืองพิเนียนเข้าไปครับ จากนั้นก็ทาจระบีทาเฟืองให้เรียบร้อยครับผมตัวนี้ผมก็จะใช้วิธีการกดจระบีเนี่ยเข้าไปในร่องเฟืองเลยนะครับผมเพื่อยืดอายุของจระบีนะครับไม่ให้มันไหลออกนะฮะให้มันเกาะอยู่ได้นานๆนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับเสร็จแล้วไปประกอบในส่วนของฝาข้างนะครับในส่วนของฝั่งแขนนะฮะเราจะเริ่มจากการทาจระบีทาระบบนะครับลงไปในเบ้าของลูกปืนเลยนะครับผมตัวนี้เพื่อ ป้องกันการเกิดสนิมนะครับบริเวณจุดอับชื้นนั่นเองครับผมจากนั้นก็ประกอบชุดลูกปืนลงไปได้เลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนกันกลับนะครับแล้วก็ลูกปืนประคองแกนนะครับแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกลงไปให้เรียบร้อยครับผม โอเคครับเสร็จแล้วก็ใส่สเปรย์น้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นสเปรย์น้ำมันสำหรับแกน spool นะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันความหนืดกลางนะครับใช้สำหรับลูกปืนทั่วไปแล้วก็ลูกปืนกันกลับครับผมใส่บูทให้เรียบร้อยครับปิดฝาครับผมจากนั้นก็ขันน็อตให้เรียบร้อยครับ โอเคครับต่อไปเราจะไปประกอบในส่วนของแกน spool ครับผมก็จะมีลูกปืนนะครับใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็จะมีสปริงกดนะครับจากนั้นก็จะเป็นแหวนรองชั้นที่1นะครับตัวนี้จะเป็นแหวนรองสปริงนะครับผมต่อไปจะเป็นแหวนรองชั้นที่2นะครับตัวนี้จะเป็นแหวนรองสำหรับสลักแกน spool นะครับแล้วก็ใส่สลักแกน spool ลงไปครับผม สำหรับใครที่หาตัวถอดสลักแกน spool ดีๆนะครับตัวนี้ผมมีมาแนะนำนะครับผมราคาไม่แพงด้วยประมาณ400 500 600นะครับแล้วแต่ร้านนะฮะใช้ดีครับผมช่วย save ตัว ขอบ spool ได้ดีมากๆเลยนะครับผม จากนั้นก็ใส่น้ำมันสำหรับแกน spool นะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมันความหนืดต่ำนะครับเหมาะสำหรับแกน spool ที่ต้องการความลื่นสูงนะครับผมใส่ลงไปนะครับ test ทดสอบครับผมในส่วนของฝาปรับหน่วงก็เช่นเดียวกันครับประกอบตัว แผ่นรองลงไปครับผมเอาฝั่งทองเหลืองลงไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยตามด้วยแผ่นรองคาร์บอนนะครับล็อกด้วยแหวนล็อกครับผมตามด้วยลูกปืนครับผมแล้วก็ตามด้วยกิ๊บล็อกครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมันนะครับความหนืดต่ำเช่นเดียวกันนะครับของ SLP นะครับผมจากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับผมลอง test ทดสอบนะครับตัวนี้แค่ใช้นิ้วเกลี่ย <coughs> นะครับผมโอเคครับความลื่นมาเต็มเลยนะครับผมลื่นปื๊ดเลย นะครับผม โอเคครับต่อไปไปเริ่มประกอบในส่วนของฝาปรับคอนครับผมก็ใส่ตัวทดแกนลงไปครับแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับผม ต่อไปก็จะไปเริ่มประกอบในส่วนของแขนครับใส่ลูกปืนประคองเสาลงไปครับผมตามด้วยหยอดน้ำมันนะครับความหนืดกลางลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วย แหวนรองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแหวนรองลูกปืนนะครับผม ตามด้วย คลิกเสียงนะครับ วิธีการใส่คลิกเสียงเนี่ย อันนี้ต้องหงายถ้วยขึ้นนะครับ หลายๆคนประกอบผิดเนี่ยคว่ำถ้วยลงนะครับหงายขึ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วย แหวนรองกดเบรกนะครับผมก็ใส่ลงไปเลย 2 ตัวนะครับผมแต่ดูดีๆนะบางรุ่นโดยเฉพาะรอกจีนหรือรอกรุ่นแปลกๆเนี่ยอาจจะมี 3 ตัว 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ตามด้วย น็อตกดเบรกครับตามด้วยสปริงตามด้วย สตาร์แดกครับผมแล้วก็ใส่แขนลงไปยึดน็อตให้เรียบร้อยครับผม สำหรับการยึดน็อตตัวนี้นะครับจะเป็นตัว L 5 แฉกนะครับเวลาจะใช้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวเทปเนี่ยยึดขอบ ตัว ประแจก่อนนะครับเพื่อป้องกันหัวน็อตบิ่นนะครับผมโดยเฉพาะน็อตที่เป็นอลูมิเนียมสีสวยๆนะครับอันนี้ถ้าเราไม่ลองเนี่ยหัวน็อตอาจจะบิ่นได้นะครับผม save ไว้ดีกว่านะครับโอเคครับผมจากนั้นจะเริ่มประกอบในส่วนของตัว knob นะครับผมทาจระบีทาระบบลงไปในแกน knob ก่อนเลยนะครับผมตามด้วยใส่ลูกปืนลงไปครับผมตามด้วยตัว knob ครับผมแล้วก็ตามด้วยบูทนะฮะ แล้วก็ตามด้วยลูกปืนอีกทีหนึ่งนะครับผมจริงๆก็มีแหวนอยู่นะครับผมจะมีแหวนทดอยู่เพื่อ ตั้งระยะให้มันพอดีนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไปนะครับผมแล้วก็ใส่ฝาปิดให้เรียบร้อยครับผมในส่วนของอีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันครับใส่ลูกปืนนะครับแล้วก็ใส่ knob นะครับใส่บูทนะครับใส่ลูกปืนนะครับแล้วก็ใส่แหวนทดนะครับตามความเหมาะสมนะครับเพื่อตั้งระยะให้มันพอดีครับผมจากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับผมโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับรอก Zillion นะครับตัวนี้ปี 21 นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นจาระบี และน้ำมันเซตที่ใช้นะครับเป็นของ SLP Walk นะครับผมใส่ลงไปเต็มระบบเลยนะครับผมหลังล้างทำความสะอาดนะครับตัวนี้ติดฟิล์มมานะครับต้องล้างด้วยมือนะครับผมโอเคเดี๋ยวมา test ทดสอบกันครับ นี่ลื่นๆเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูทดสอบความลื่นของตัวแขนนะครับผมสตาร์เด็กใช้งานได้ตามปกตินะครับระบบต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวเกียร์สายซ้ายสุดขวาสุดนะครับผมตัวเบรกนี่แน่นเปี้ยเลยนะครับผม แขนก็ลื่นๆนะครับผมสำหรับใครสนใจจะล้างเช็คระบบสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ